ถามไวตอบไวกับงาน Book and Beer ปี 2023 นะคะคำพูดที่ใช้ได้กับทั้งกิจกรรมบนเตียงและตอนกินเบียร์คือ
อร่อยจัง
โอ๊ย
พอแล้วค่ะ
ช่วยเล่าประสบการณ์หัวใจเต้นแรงครั้งล่าสุดหน่อย
เรื่องนายกพิธา
คน
เปิดมาเจอแบบว่าเฮ้ยหนังสือหน้านี้แบบมันตรงมากแล้วพอดีว่าเราอยู่ใน
อ๋อหน้าหนังสื อ
moment ที่อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกปลอดภัย
มันเลยใจเต้นแรงนะ
ใจเต้นแรง
โอเคคำถามต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องไปติดเกาะครึ่งปี เอาหนังสือไปได้3เล่มเอาเล่มไหนไปบ้าง
Rainbowlogy ศาสตร์สีรุ้งนะครับ Drag Queen และซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นๆ American Pain โปรดเจ็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เพชรพระอุมาต้องรอดอันที่3คือรัฐธรรมนูญไทยครับเผื่อหลุดเกาะมาแล้วได้ประเทศที่ดีขึ้นรัฐธรรมนูญที่ดีขึ้น
ตัวละครในหนังสือที่เราอยากจะนั่งกินเบียร์ด้วยมากที่สุดคือใคร
เกเบรียล อัลลอนจริงๆเราอาจจะค้านกับความเชื่อถือในยุคปัจจุบันนิดนึงนะ แต่ว่าเขาเป็นตัวละครที่เราชอบมากๆ เพราะว่าเขาเป็นนักสืบที่เป็นนักบูรณะงานศิลปะด้วยอ่ะอย่างน้อยมันก็มีเรื่องให้คุยได้
โอเค
ผมอยากกินกับอารากอนบุตรแห่งอาราธรก็ไม่รู้ว่าอยากฟังเรื่องเล่าของเขากินเหล้าด้วยแล้วก็แบบเหมือนเล่าสนุกอะใช่ไหมเหมือนแบบมันน่าจะเพลินอะ
หนังสือที่เราอยากจะแบนออกจากประเทศนี้มากที่สุดคือ
ไอ้น้องอะไรที่มันกินไข่ต้มอ่ะแล้วก็ได้อ่านตอนที่มันเป็นข่าวอะค่ะแล้วก็ค้นพบว่ามันไม่สนุกมันไม่สนใจมันไม่มีชั้นเชิงไม่มีเหี้ยอะไรเลยนี่กูอ่านอะไรอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
แล้วไปดูดิ
รัฐธรรมนูญ โอเคค่ะ
<laughs>